สวัสดีครับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเขตเจ็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นครแล้วก็อยู่กับเพื่อนรักของผมครับ คุณโบ Putthipong อดีตผู้สมัครก้าวไกลเขตเจ็ดนะครับ
เจ็ดครับ
อ่าก็ตอนหาเสียงที่นี่ยังประทับใจหลายเรื่อง แล้วก็ยังอยู่ในความทรงจำอยู่ แต่ก็ผมอยู่เมืองนอกไม่ค่อยได้เจอกันนาน วันนี้ลงมาพื้นที่ก็เลยมาชวนคุยกับเพื่อนเก่าสักเล็กน้อยว่า สอง ปีที่ผ่านมาเกือบ สอง ปีที่ผ่านมาอ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคราวที่แล้วอีกนิดเดียวก็จะได้แล้วแล้วก็เป็นน่าจะเป็นอดีตผู้สมัครที่เดินเยอะที่สุดคนหนึ่งที่ผมรู้จักในการเลือกตั้งที่ผ่านมาผิดหวังหรือท้อแท้หรือยังไงบ้างไหม
ไม่เลยครับ รู้สึกภูมิใจมาก ๆ ครับ ภูมิใจกับทุกคะแนนที่ได้
อ่า
สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบสอง
ดี
คะแนนเป็นอะไรที่ผม
โอ้เยอะนะฮะอืม
จำได้ตลอดมาครับแล้วก็
อ๋อ
มีความภาคภูมิใจมาก ๆ ก็ขอขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่ได้รับมาครับ
อืม อืม อืมแล้วแล้วในสองปีที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนนั้นที่ผมไปหาเสียงให้เนี่ยก็ยังเคาะประตูเดินต่อเนื่องทำทำงานทั้งในพื้นที่แล้วก็ยังช่วยพรรคประชาชนอยู่เข้าได้ไปช่วยสสคนไหนอะไรบ้างไหม
ครับ ได้ครับคือทำทำงานตลอดนะครับครับ
อ่าทำอะไรบ้าง สองปีที่ผ่านมาทำอะไรบ้างอัปเดตประชาชนหน่อย
คือตั้งแต่ตอนช่วงหาเสียงปี หกหก นะครับ ขึ้นเวทีผมก็ประกาศเสมอ ไปพบปะกับพ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนตามบ้าน
อืม
ผมก็บอกเสมอว่า
อืม
ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะแพ้หรือชนะ
อืม
ผมก็จะทำการเมืองต่อไป อ่านะครับ
อ๋อครับ
ระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาก็พิสูจน์ตัวตนของผมมาเสมอมา
อืม
ผมไม่เคยละทิ้งประชาชน
อ่า
ผมอยู่กับชาวเขตเจ็ด
อืม
แล้วก็ได้มาช่วยพรรคประชาชนในการหาเสียงในพื้นที่ต่างๆเสมอมาครับ
อืม อืมการทำงานการเมืองแบบเรามันมันไม่ใช่แค่จุดจุดหนึ่งมันเป็นเกมยาวเนาะมันก็ถ้ายังยังไม่ไม่ล้มเลิกก็ไม่ล้มเหลวสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีวันของเราเพราะว่าตั้งแต่อนาคตใหม่มีหลายคนที่ทิ้งพื้นที่ไปเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วก็มีอีกคนที่ยังสู้ต่อไอ้คนที่สู้ต่อเนี่ยผมเอาเข้าสภากลับหมดเลย
ครับ อืมใช่เลยครับ
ใช่ไหมทั้งทั้งที่ลำพูนที่กรุงเทพที่อะไรหลาย ๆ ที่ที่ต่างจังหวัดที่แบบว่าแพ้แพ้บางคนแพ้หลายหมื่นแพ้อะไรกลับมาคราวนี้ก็พลิกกลับมาชนะแล้วก็เข้าได้เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ล้มเลิกมันก็ยังไม่ล้มเหลวมันมันมันเป็นการซิกแซกขึ้นบ้างลงบ้างแต่ว่ามันขึ้นไปในทิศทางที่พุ่งขึ้นตลอดแน่นอนอ่ะคราวนี้ถ้าเราดูแล้วยังยังไม่รู้ว่าการเมืองจะเป็นยังไงและมันยังไม่นิ่งเท่าไหร่ก็จริงแต่ที่แน่ๆแล้วก็อีกไม่นานมันก็จะมีการเลือกตั้งใหญ่นะมันก็อีกสักสองปีกว่าๆเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งยังมีความพร้อมแล้วก็มีการวางแผนงานที่จะปิดปิดที่จะเพิ่มจุดแข็งตัวเองแล้วก็ปิดปิดจุดอ่อนจุดที่พลาดไปในแต่ละพื้นที่ก็ดีเนี่ยหรือในกลุ่มคนก็ดีที่คราวที่แล้วมีเวลาอาจจะยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจเขาได้เนี่ยแผนในการทำงานอีกสองปีข้างหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ก็เราสรุปบทเรียนตั้งแต่ความพ่ายแพ้ครั้งที่แล้วนะครับว่า อ่า ความสำคัญในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ทำให้เราพ่ายแพ้ เพราะว่าระยะเวลาเรายังไม่สามารถเข้าไปถึงประชาชนไปซื้อใจไปพูดให้ประชาชนเชื่อและศรัทธาในแนวทางการทำงานของเราได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นระยะเวลาหลังจากการเลือกตั้งมีเวลาเกือบสี่
อืม
ปีนะ เรามุ่งมั่นในจุดจุดนั้นเสมอมา
อืม
เราก็ไปทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ได้รู้จัก
อืม อืม
ให้ได้สัมผัสให้ขายถึงแนวคิดและวิธีการทำงานของพรรคก้าวพรรคก้าวไกลเดิมเป็นพรรคประชาชนขณะนี้
อืม อืม อืมอืม
ให้ขายตัวตนให้ประชาชนได้สัมผัส
อืม
พอระยะเวลาแค่หนึ่งปีที่ผมไปสัมผัสประชาชนเราสามารถทำคะแนนได้
อืม
สองหมื่น กว่าก็แสดงว่าประชาชนซื้อในแนวทางนี้
อืม
ระยะเวลาสองปีสี่ปีนับจากนี้
อืม
ผมก็คิดว่าไม่ยากครับไม่ยากแล้วที่สำคัญเรามีข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญก็คือคะแนนเลือกตั้งครั้งที่แล้วในแต่ละหน่วยนะครับเราก็เน้นในจุดที่เราบกพร่องแล้วก็วางแผนการใหม่
อืม อืมดี ดี
เราพร้อมมากกว่าเดิมแล้วเรามั่นใจว่ารอบหน้าเรามีสิทธิ์ชนะแน่นอนครับ
อ่าดีนี่นี่ครับนี่ก็คือตัวอย่างของนักสู้นะครับที่แพ้ไม่เป็น ไม่ใช่ว่าแค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ถอดใจแสดงว่าตั้งใจมาแล้วว่าอยากจะเป็นผู้แทนดูแลพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับถ้าแพ้ครั้งหนึ่งแล้วยอมแพ้แล้วหยุดก็คือแพ้จริงๆครับแต่ถ้าเกิดเราแพ้ในในเอ่อ เอ่อในสงครามสงครามหนึ่งแต่ว่าในยุทธในยุทธวิธียังสู้ต่อเนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณโบที่จะให้สู้ต่อไปแล้วก็ขอส่งสัญญาณไปยังพี่น้อง อดีตพรรคก้าวไกลนะครับที่อาจจะผิดหวังในคราวที่แล้วนะครับก็ถ้ายังเอาบทเรียนมาถอดบทเรียนแล้วก็ยังพยายามวางแผนวางยุทธศาสตร์ทำงานเป็นทีมแล้วก็ยังเดินต่อไปข้างหน้าก็สักวันหนึ่งต้องเป็นวันของพวกคุณแล้วเราก็มาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยกันยังเป็นกำลังใจนะครับไม่ใช่เฉพาะกับคนที่เข้าสภาไปแล้วกับคนที่ยังแพ้นิดเดียวหรือยังรู้สึกว่ายังพร้อมที่จะสู้ต่อนะครับก็ยังเป็นกำลังใจให้นะครับเอาเดินไปด้วยหัวใจแล้วเอาสมองตามไปด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ